อะไรคือความหมายของคำว่าอามานะห์ เราได้ยินอยู่เสมอนะนะครับว่าพี่น้องจะต้องมีอามานะห์นะพี่น้องจะต้องมีความรับผิดชอบนะอะไรคือความหมายของคำว่าความรับผิดชอบ อะไรคือความหมายของคำว่าอามานะห์ แล้วยิ่งมาดูนะครับในสิ่งที่บรรดานักวิชาการอธิบายเนี่ยเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งมาก อย่างเช่นท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวนะครับว่าคำว่าอามานะห์ก็คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ ผู้รู้อีกคนหนึ่งบอกนะครับว่าความหมายของคำว่าอามานะห์ ก็คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าม แต่มีผู้รู้ท่านหนึ่งเนี่ย ก็คือท่านอิหม่ามฮัสซันอันบัสรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ได้กล่าวถึงคำจำกัดความของคำว่าอามานะห์เอาไว้เนี่ยนะครับสั้นๆแต่กินความหมายที่ลึก อยากให้พวกเราจำคำนี้เอาไว้นะครับว่าอามานะห์ ท่านอิหม่ามฮัสซันอันบัสรีได้กล่าวนะครับว่าอัลอามานะตุ ความหมายของคำว่าอามานะห์ความรับผิดชอบนั้น ฮิยา อัดดีน คือศาสนา ฟัดดีนุกุลลุฮูอามานะห์ ดังนั้นศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดคืออะไรคืออามานะห์ความรับผิดชอบ ที่เราจะต้องปฏิบัติ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานนะครับว่าอินนาอารัดนันอามานะตะอิลาอินนาอารัดนันอามานะติอิลาอิลัสสมาวาติวัลอัรฎ์ เราพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะครับว่าเราได้นำเสนออามานะห์ ที่แปลว่าศาสนา ที่แปลว่าข้อผูกพันระหว่างเขาระหว่างบ่าวกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานว่าเราได้นำเสนออามานะห์ในเรื่องของศาสนาแก่ชั้นฟ้าและแผ่นดิน บางคนถามอ้าวอาจารย์ชั้นฟ้าและแผ่นดินเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต แต่หน้าที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามารถที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ เราเคยได้ยินในเรื่องของตาชั่งไหม ตาชั่งในเรื่องของความดีความชั่วในวันกิยามะห์ ตาชั่งเป็นสิ่งที่มีชีวิตไหมล่ะครับพี่น้องไม่ใช่แต่ในวันกิยามะห์พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ตาชั่งเนี่ยนะครับมาชั่งในสิ่งที่เป็นความดีของเรา ความดีที่มันเป็น มันเป็นนามธรรมแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามารถที่จะทำให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาได้ในวันกิยามะห์ เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เป็นสิ่งที่แปลกณความสามารถของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนาอารัดนัลอามานะติอิลัสสมาวาติวัลอัรฎ์เราได้นำเสนอในสิ่งที่เป็นอามานะห์ต่อชั้นฟ้าและหน้าแผ่นดิน ฟาอาบัยนะอัยยะฮมินนะฮา แต่ท้องฟ้าแต่แผ่นดินปฏิเสธที่จะรับในสิ่งที่เป็นอามานะห์ศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟาอาบัยนะอัยยะฮมินนะฮาวะอัชฟักนะมินฮาเพราะ กลัว ว่าไม่สามารถที่จะรักษาในสิ่งที่เป็นอามานะห์ความรับผิดชอบที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดเอาไว้ได้ วะฮามาละฮันอินซานและใครล่ะครับที่มารับอามานะห์ความรับผิดชอบศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่านี้ก็คือมนุษย์ ก็คือมนุษย์ก็คือพวกเราฟะฮามาละฮันอินซานอินนะฮูกานะซอลูมันญะฮูลาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะครับว่าใครก็ตาม ที่ไม่รักษาในอามานะห์ความรับผิดชอบที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเอาไว้เนี่ยเท่ากับเขาเป็นคนที่อาธรรมและใครก็ตามที่รักษาในอามานะห์ความรับผิดชอบในศาสนาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดเอาไว้นั่นคือบุคคลผู้ที่ซึ่งเป็นอามีน อามีนคือใครอามีนคือชื่อหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอามีนคือสิ่งที่เหล่าบรรดากุเรชแม้ว่าจะปฏิเสธต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เขาเหล่านั้นกลับนำในสิ่งที่เป็นทรัพย์สินของเขามามอบให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่จะดูแลเนื่องจากความเชื่อถือในความซื่อสัตย์ในการรักษาอามานะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม